สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทดลองการตกผลึกค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอนัญญาทองขาวค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงพิชยาภาคงยอดค่ะ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงธวัลรัตน์ วังคพันธ์ค่ะ อุปกรณ์ก็มีดังนี้นะคะ ขวดโหลแล้วก็สารส้มที่มัดไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็สารส้มที่บดละเอียด แล้วก็หม้อใส่น้ำ
เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองกันนะคะ
อย่างแรกเราต้องต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะเทสารส้มที่บดละเอียดลงในน้ำที่เดือดนะคะ แล้วเราก็จะคนสารส้มให้ละลายนะคะ พอสารส้มละลายหมดแล้วนะคะ เราก็จะพักสารส้มเอาไว้ให้เย็นนะคะ
เมื่อสารส้มที่เราต้มไว้นะคะ เริ่มหายร้อนแล้ว เราก็จะนำสารส้มมาเทใส่ขวดโหลค่ะ เมื่อเทสารส้มลงในขวดโหลแล้วนะคะ เราจะพักให้เย็นก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่สารส้มลงไปตอนนี้ จะทำให้สารส้มละลายค่ะ
ที่ทิ้งสารส้มไว้จนเย็นแล้ว ให้นำสารส้มที่มัดไว้ใส่ลงไปค่ะ และรอให้ตกผลึก และนี่คือผลการทดลองหลังจากทิ้งไว้เป็นเวลาสองวันนะคะ จะสังเกตได้ว่าสารส้มที่ละลายตกผลึกเกาะตัวกับเชือกเป็นจำนวนมากค่ะ